ในเรื่องของการงานของคุณนะคะโดดเด่นมากๆหลายๆท่านกำลังจะมีโอกาสช่องทางรายได้ใหม่ๆแหล่งรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นใครที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองก็จะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงรวมไปจนถึงคุณอาจจะมีช่องทางงานใหม่ได้ ใครที่จะไปทำงานที่ไกลก็จะมีโอกาสหลายๆท่านก็กำลังจะมีโอกาสได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนส่งเสริมให้คุณได้เกิดโอกาสงานสำหรับคนที่ต้องการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานรวมไปจนถึงการทำงานของคุณคุณก็จะได้ผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมด้วยเช่นกัน ส่วนบางท่านก็จะมีโอกาสได้เพื่อนร่วมงานใหม่การค้าการขายการติดต่อการเจรจาเสน่ห์เมตตาค่ะโอกาสที่ดีมากๆหลายๆท่านจะมีเกณฑ์การเดินทางปุบปับด้วยหรือมีช่องทางแหล่งรายได้พิเศษของคุณเกิดขึ้นได้เช่นกันช่วงนี้ใครที่เคยเหนื่อยหนักมาต้องดีขึ้นเช่นกันในการหาเงินของคุณเองส่วนในเรื่องของการเงินค่ะเสน่ห์เมตตาค่ะบางท่านมีโชคทางการเงินทางไกลเงินต่างถิ่นแดนไกลเงินรายได้พิเศษเข้ามาเงินออนไลน์ได้การค้าการติดต่อคู่ค้าคู่ธุรกิจก็จะนำพาโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินการทอง เงินที่เคยขาดสภาพคล่องอ่ะมีสภาพคล่องเกิดขึ้นโชคบางทีก็อาจจะหมายถึงโชคมาจากเงินมาจากการทำงานรวมไปจะถึงบางทีก็อาจจะมีโอกาสมีโชคโชคการลงทุนโชคการเก็งกำไรโชคเงินจากลูกค้าไกลๆโชคฟลุกโชคเสี่ยงได้นะคะในช่วงจังหวะนี้ของชาวราศีกันย์ที่ดาวศุกร์ราชาโชคของคุณเอง เอ่อแล้วก็หลายๆท่านนะคะข้อตกลงกับลูกค้าคู่ค้าคู่ธุรกิจคู่สัญญาต่างๆก็ เกิดโชคหรือบางท่านมีโชคฟลุก นะคะ แต่บางเคสเนี่ยจะมีในเรื่องของรายได้พิเศษเกิดขึ้น และบางท่านจะมีโอกาสมากๆเลยในเรื่องของรับทรัพย์จับเงินก้อนทางตรงทางอ้อมได้หมดเลยค่ะ นะคะทางตรงทางอ้อม ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยชาวกันค่ะดาวศุกร์คือดาวตัวแทนนะคะเทพเจ้าแห่งความรักอีกหนึ่งดวงนะคะดาวศุกร์เนี่ย สถิตภพลาภะ ชาวกันค่ะชาวกันชาวโสดใครที่โสด จะมีโอกาสในเรื่องของความรัก